สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่กองถ่ายลาดหลุมแก้วนะครับ จะพาไปเดินดูชมบรรยากาศกองถ่ายกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับน้องคนหนึ่งครับ น้องสาวของเราเองน้องแอมครับ ไหนวะ
หรอ
แดดนี่ไม่ร้อนนะครับ ที่เห็นนี่แสงครับ
ไม่ค่อย
แสงธรรมชาติ ไปดูบรรยากาศกันครับ
ไงถ่ายวิดีโออยู่
<laughs> พิธีกรพิธีกร ร้อนมากครับ
ไม่ร้อนไม่ร้อน
ตามมาเร็ว
อันนี้เป็นเหมือนป่าใช่ปะ
ปิดเสียงโทรศัพท์กันครับ เดี๋ยวโดนด่าครับ
เหมือนเป็นฉากแบบเดินป่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นถ้ำเป็นอะไร
แอมฝากถือก่อนอัดอยู่นะวิดีโอ
ตามมาเร็ว มานี่เร็ว
ไหน
เราจะพาไปตามมา
คนนี้ก็ มัวแต่กดบีบีไม่รู้คุยกับใคร
ตรงนี้เป็นถ้ำเห็นถ้ำยัง นี่ข้างหลัง หันหลังหันหลัง
เป็นฉากถ้ำ
เป็นฉากถ้ำนะครับ
อันนี้เป็นเหมือนของบริษัทอะไรนะสามเสียน หนังพวกจักร
หนังจากวง
วงวง คนถือกล้องหอบนะ
มันมองไม่ค่อยเห็นเลยแดดมันจัดมาก
เออ
อ๋อ แอมไปโดนไอ้นี่เพิ่มแสงเนี่ยปุ๊บ
เอาเหรอ
ถ้าเพิ่มแสงปุ๊บมันจะสว่าง ร้อนมาก
เร็วเร็วเร็วตรงนี้เป็นที่แต่งหน้า
ไหน
ถ่าย
เร็วเร็วเร็ว พี่มาเร็ว นี่นี่มาเร็วมาเร็วมา
มาครบหรือยังคะ ไปเร็วไปนั่งงานแล้วพี่จะถ่ายแล้วลูก แล้วใครจะติดต่อไอทิพย์ได้เนี่ย
เจ๊เร็ว
วิดีโอครับ
ใครจะติดต่อไอทิพย์ได้เดี๋ยวพี่ไปทำงานพี่ก่อน
<laughs> อันนี้คือ
ห้องแต่งตัว
ห้องแต่งตัว
ห้องแต่งตัวห้องแต่งตัว เร็วห้องแต่งตัวมาเร็ว
กำลังหลับ
แอบถ่ายคนหลับ
ตอนนี้ทีมงานกำลังถ่าย อะไรนะบอลไก่
เหมือนไก่
เราได้ยินเสียงเป็ดแล้ว เอ้ยเสียงไก่
ไม่ค่ะ
แต่ว่าเราก็ต้องเงียบๆแล้วครับ
เสียงดังไม่ได้ เราถ่ายอยู่
นู่นกองถ่ายอยู่นู่น ไกลมาก เราก็ต้องดูกันไกลๆน่ารักอะ
พี่ปา
ลึกนะ นะ
เยอะไงหลายฉาก
ดูได้ไม่ข้างในอีก
ข้างในนู้นสวยมากเลยนะ
ตรงไหน เป็นหมู่บ้านนะ
ไม่ใช่เป็นแบบเหมือนท้องพระโรงนี่แหละ แต่สวยมาก
ข้างหลังก็เราเป็นกองถ่ายนะครับ มืด กลับที่แล้วไหม
นู่นไงเห็นไหม
อืม
คนเต็มเลย ตากล้องอะไรเต็มเลย
เดี๋ยวไปก่อนครับ เดี๋ยวมาอัดใหม่ บ๊ายบายครับ